กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางขึ้นมาทางบ้านซ้ำม่วงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มาติดตามสูตรหวยเงินล้านของลุงก็อตครับผม ถึงว่าจะหลุดไปบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะเพราะว่าสูตรหวยคำนวณนี่ก็หลุดบ้างเข้าบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาครับผมแต่ว่าก็มีหลายคนหลายท่านยังบอกว่าไปติดตามสูตรหวยคำนวณของลุงก็อตให้ในเด้อว่าสันพอเที่ยงก็เลยถือโอกาสเดินทางมาหาลุงก็อตครับมื้อนี้ ไปเบิ่งลุงก็อตเก็บบักฮุง <laughs> อยู่ให้มันก็บอกกว้างนึงครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้ลุงก็อตก็มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเตรียมจะบักฮุงไปขายพอเที่ยงก็ดักไปก่อนครับให้เอาให้สูตรไว้คำนวณไปให้พี่ให้น้องซะก่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจังให้ลุงก็อตไปอันตลาดไปครับไปฟังกับลุงก็อตว่ามื้อนี้ลุงก็อตจะให้วิ่งตัวใดจับคู่ให้ตัวใดเน้นๆเนาะครับ ไปครับฟังกับลุงก็อตเลยครับ
แต่ว่ายังบ่ฝัน
ค่าอยู่ในเลขวิ่งนี่แหละมันสิเป็นจังไดล่ะ
อา
ฝันแต่ว่าจำบ่ได้
จำบ่ได้คักอีหลีเมื่อคืน
หวายสร้างว่าแต่บัดนี้
ฝันบางสิแกล้งนี่แต่ว่ามันจำบ่ได้ทบทวนหาความฝันเจ้าของฝันนั้นจำบ่ได้เลย
<laughs>
โอ้ยฝันจังไดเนาะวะ
อาจจะบ่แม่นตัวนี้ก็ได้ค่ะเพิ่นอาจจะมาบอกใหม่ก็ได้
อัน มัน คือจังว่า ผมนี่ถือเลข แล้วเขาสิมา ดักเบิ่งว่าถือเลขหลายปานใด เงินในบัญชีมีหลายปานใด ไอ้เลขที่อันมันถือเขาโอนให้เพิ่นว่านะมันสิ
ค่ะ
อืม
มีหยังพ่อว่าว่าซั่นเนาะ ในความฝันนั่นนะมันบ่มีว่าซั่นมันบ่ได้ถือเลขได้มันว่าบ้าบ่ถือจังได๋ ได้ยินเขาว่าอันเพิ่นว่าเขาว่าก็ว่าเจ้านั่นน่ะถือเพิ่นว่าคือจังวัยรุ่นเด้ท
ครับ
ี่มานำสองคนผู้ชายกับผู้หญิง
ค่ะ
อ๋อ
ที่มานั่นน่ะ อันเขาว่าเจ้าถือเพิ่นว่า บ่ถือได้ว่าซั่นดอก
<laughs>
บ้าเพิ่นว่ามันเจ้าน่ะถือเลขว่ามันเลขคับค่ายคับค่านะเลข40
อ๋อ
ที่เลขว่าเลขออกเลขถือนั่นน่ะ
อ๋อเคยขายครับค่าว่าเป็น40 ที่ว่าถือ
40 เพิ่นว่าเพิ่นพากันเว้ากันนั่นน่ะสองคนเพิ่นว่าเจ้าถือเลข
อืม
ได้เงินหลายเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
อันคือจังลัดป่าลัดเขามาแล้วผู้มาหาก็ได้แต่
<laughs> นี่จะเป็น40บ่อยครับท่านผู้ชม
<laughs> จังว่า แต่ว่ามันนั่นจำบ่ได้เนาะความฝันก็ได้
<laughs> ครับแต่ว่า 40นี่
แต่ว่า โอ้ยมาคิดหาความฝันเจ้าของนี่ก็
นาคน้อยก็ให้คือกันได้ไม่ได้เนาะ
เพิ่นให้41บ่แม่นบ่
41หรือ40
41
40ก็มี40 41แมน
เหรอ
มันเป็นจังได๋ล่ะความฝันมันคือจำบ่ได้
เออ เอาว่าเป็นหยัง
จำบ่ได้นี่บ่มันสิถือเลข
จำบ่ได้มันจะถือเลขเนาะ
<laughs>
ก็ครับข่ายครับค่าเอาเข้ามาเบิ่งสูตรไว้คำนวณเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มาถามลุงก็อตมื้อนี้งวดนี้ให้วิ่งตัวใดลุง
วิ่ง8เด่น8
มื้อนี้แอดมินไอจะเป็นคนเขียนครับท่านผู้ชมลุงก็อต บอกว่าให้แอดมินไอเขียนเพราะว่านั่งตัวหนังสือแอดมินไองาม
วิ่ง 8แต่งวดนี้เลข
วิ่งบนบ่ลุงหรือว่าโอ้
วิ่งกับ 8เด่นกับ8บ่คะ
คือของ
แมน
ลุงเพิ่นจะบ่เน้นครับท่านผู้ชมจะ
อา
บัดนี้ล่อง 0
บ่เน้นว่า
รองศูนย์นะคะ
วิ่ง8ร่อง0คิดว่าชั่วเด้องวดนี้ <laughs>
โอ้ ล้านเปอร์เซ็นต์ที่จะลุงงวดนี้
ในความมั่นใจนะ
มั่นใจแล้วครับท่านผู้ชมงวดนี้ลุงก็อตบอกว่ามั่นใจแห้งงวดนี้
8 กับ0 นี่
วิ่ง
แต่ว่าทบทวนคำนวณเลขออกที่ออกได้หลายปีผ่านมาเนาะแต่ว่าพูดถึงเนาะเลขนั่นนะแต่ว่ามันบ่เข้าอยู่ในเกณฑ์นั่นเลข15นี่มันสิออกคือในช่วงนี้มันสิออกประจำเลย
โอ
ซ้ำเลขเรือออกตอนนั้นล่ะ
้ ครับ
เลขเรือออกตอนนั้นมัน99999แล้วก็7เนาะ
ครับ
บัดนี้ฮอดเวลา วันที่นั่นคือปีนี้ครบรอบปีมันก็ออก79ข้างล่างนี่บ่
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะมีส่วนบ่15นี่
อืม
แต่ว่าพูดถึงในจุดนั้นนะแต่ว่ามัน
ครับ
ค่ะ
ก็บ่เข้าในเลขวิ่งเด้นะ
เอา
<laughs> บ่เข้าในเลขเกณฑ์เลขหยังกันนะ
บ่เข้าก็ว่าเป็นหยังมันก็มีทั้งบนทั้งล่างตัวเนาะมันบ่แม่นบ่มีแต่บนอย่างเดียว
เล่น วิ่ง 8เล่น 8ล่อง0เอาอยู่บ่
เออ
อ๋อ
จับคู่
จับคู่นำน่ะลุงเนาะ ห่วยทั้งเที่ยวของลุงนี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างหมดเด้อจับคู่ก็ได้ บ่แม่นบ่เข้าได้เนาะไอ้ไม่ได้เนาะ
ใช่ ใช่แล้วนะคะ
ลัก 8นี่81
81นะคะเนาะ
แม่น81
81
48
48
จัดไป2ขุมนี่แหละงวดนี้
เน้นๆเลยบัดนี้ครับท่านผู้ชมครับผม
81กับไอ้48นี่
สุดยอดค่ะ
หลัก 0นี่ เอา40
40ค่ะ
40กับ48
40อ่ะ
40 48
อ่ะก็ตัวเดียวกันลูกกอด
เพราะว่าตัวนี้ได้เลข0นี่มันเลขร่องตัวนี้แต่ว่าเลขม้วนนี้นี่มันมาเข้ากันเนี่ยนะก็เลยจับใส่กัน
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าคือ 8กับ0นี่ปกติแล้วมันสิบ่มานำกันนะเด็กวิ่งคู่นี่มันก็เคยเข้า
อ๋อ
ค่ะ
อยู่หรอกแต่ว่าอัน มัก8ก็เลยเอาหลัก8มาใส่1 8 11กับ41 มักหลัก 4เป็นหลัก10
อืม 41 นะคะเนาะ
ครับ
มักหลัก4เป็นหลัก10
อืม
อืม
48
81 48 40 41นะคะเนาะ
แม่นแล้วก็ หลัก0นี่เอา07
07นะคะเนาะ
หลัก0 07
เอา07
บ่เอาแต่ไต่กันไปลงไปน่ะถูกแล้ว
อ่อนเนาะ
เพราะมันจะเป็นหลักไผหลักมัน มันจะมีสามหลักครับท่านผู้ชม
แต่หูซื่อว่างวดนี้เลขศูนย์ก็เห็นหลายๆหม่องอยู่เดะบ่ว่าจะเป็น20
แม่นอยู่
40เมื่อคืนหนูก็ฝันได้30
น่ะมันมีไหนฟันอีกเลยท่านผู้ชมเนาะ
30ก็บ่ไกลกันได้ละนาง
หนูฝันได้ 30กับ15ค่ะเมื่อคืน
บ่
นั่น
นาน
<laughs>
หนึ่งหามก็เขาล็อกที่เลขครบรอบเนาะ
อื
ครบรอบ
ม
ปีกายนี่มันออก
07ละ0ยังอีกลุงบ่นี่
สิมา หลักศูนย์เอา 07 แค่นั้นน่ะ
โอ้ มีตัวเดียวเลยบ่
ตัวเดียวเลยบ่คะ
เน้นเลย
ในห้าตัวนี้มีตัวเน้นบ่คะ ตัวหนักๆ หนักๆ เลยค่ะ
หนักก็ 40 กับ 48
40 กับ 48 เนาะค่ะเนาะ
แม่น
มันไม่ซีวงให้นะคะ
โอ้ จะมีหลัก 8
หลัก 8 นี่ เอาสิเป็น 89 89 อีกกลุ่มหนึ่ง
89
เดี๋ยว
89 อีกตัวหนึ่ง
แม่น
89 ไปเลย
89
บ่หลายครับท่านผู้ชม บ่หลาย มีแค่หกชุดเนาะ
หกชุดนะคะ นี่เลยนะคะ
เอา 15 คือบ่ลง เพราะว่ามันนั่นค่ะ
15 มันครบรอบปี
มันครบรอบของมัน
บ่ลงดอก เพราะว่า
อันนี้ของเพิ่น
มันบ่ได้อยู่ในเครือข่าย
แม่น เป็นสูตรหวยคำนวณของลุงเราได้ซ้ำนี่
เออ แต่ว่าเว้าสู่กันฟัง
ครับ
เว้าสู่กันฟังไอ้ 15 นั่น
โอ้ ส่วนความฝันนี่ยังพอได้ฝันแม่นบ่ แต่ฝันได้ ฝันแล้ว แต่ว่าก็บ่
ฝันแล้ว
มันจำบ่ได้
ครับ ก็คือได้ยินว่า 40 นี่แหละ
ครับ แต่ว่าคลับคล้ายคลับคายว่า 40
นี่แหละ แต่ว่า
คันเพิ่นเห็นว่าลุงก๊อตจำบ่ได้ อาจจะมาให้อีกเทื่อนึงก็ได้
เนาะ อาจจะเพิ่นอาจจะมาย้ำนำก้นทีหลังเนาะ
มื้อนี้วันที่ 24 เนาะ
ครับ เพิ่ง 24 เองมื้อนี้
ยังอีกหลายมื้ออยู่
ยังเหลืออีกหลายมื้ออยู่ครับท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเที่ยวให้เบิ่งครับ
เดี๋ยวคันฝันกับวันพฤหัสขึ้นไปพ้อกันอยู่พุ้นก็สิเว้าให้ฟัง
อ๋อ เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปเจอกันครับ ไปเจอกันอยู่ศาลปู่เจกเนาะ
เออ
<coughs> เพราะว่าปู่เจกนี่ อาจารย์ต้อมก็ว่าอยู่ลุงก๊อตบ่มา ต้องมาได้เพิ่นว่า ต้องมา มาเอานำกันเพิ่นว่า เพิ่นจ่มหาอยู่ว่าซั่น เอาปู่เจกจ่มหาอยู่ว่าซั่น นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งตัวเลข
คนอุบลเหมือนกัน
นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นสูตรหวยคำนวณของลุงก๊อตครับผม
เนาะ
ซึ่งงวดนี้ลุงก๊อตบอกว่าความฝันยังบ่แน่นอนเด้อครับ แต่ความฝันแต่ว่าคล้ายๆว่ามีคนมาบอกว่าออกแล้ว ถืกแล้ว 40 ประมาณนี้แหละครับ ที่ลุงก๊อตว่าเนาะ แม่นบ่ลุงเนาะ
แม่น
คล้ายๆว่ามันออก 40 แต่ว่าเลขวิ่งนี่ลุงก๊อตว่าโอ้ชัวร์ งวดนี้ชัวร์ อู้ รับประกันครับผม งวดนี้ชัวร์แน่นอนว่าซั่น คันมีเปอร์เซ็นต์ก็ล้านๆเปอร์เซ็นต์พุ้นละเนาะ เพราะว่าลุงก๊อตถือว่ามั่นใจแฮง ก็คือให้วิ่ง 8 ครับผม วิ่ง 8 เด่น 8 รองก็คือ 0 จับคู่ให้เป็น 81 48 40 41 แล้วก็ 07 89 บ่หลายครับท่านผู้ชม บ่หลายเนาะ เลขแค่หกชุดเองครับท่านผู้ชมเนาะ บ่หลาย ท่านใดชื่นชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ก่อนหวยจะออกให้เขียนไว้เด้อครับ อย่าจำ อย่าจำครับ ถ้าจำแล้วมันจะลืม ให้เอาสมุดปากกามาจดไว้เนาะ เอมินได้เนาะ
ดีกว่าจำ
ใช่
แม่น เพราะว่าใกล้ๆมื้อมาผัด โอ้ย หลงผัดว่า ปัญหาหวยออกมา 40 อีหลี ว่า โอ้ย ข่อยหลง เจ้าเว้าอยู่มื้อนั้นผัดว่า เนาะ ฉะนั้นแล้วอย่าจำครับ ให้เอาสมุดปากกามาจดไว้ ก่อนมันจะถึงมื้อหวยออกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ถึงจะบ่หลง เอาครับท่านผู้ชม นี่พอเที่ยงกามาติดตามให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือสูตรหวยคำนวณของลุงก๊อตครับผม วิ่งนี่ลุงบอกว่างวดนี้ชัวร์แน่นอน ชัวร์
วิ่งล่างวิ่งบนนั่นละ
แต่ว่ามั่นใจเลขวิ่งนี่จะมั่นใจเลข8บ่ลุง
แม่นเลข8
มั่นใจเลข
ร่องศูนย์
8ครับร่องศูนย์
เด่น8ร่องศูนย์
เอาก็ตามที่ลุงก็อตบอกแล้วครับผม ให้วิ่งถ้าจะวิ่งนี่ก็ให้หนักเลข8ครับผมหนัก 8เนาะ
คำนวณมันก็ออกมาในจังสี่เนาะงวดก่อนนั่นก็อีหยังล่ะศูนย์กับหยัง
0กับ4วะคะ
แม่นอยู่บ่
จำบ่ได้คือกันผมก็
จำบ่ได้คือกันแต่ว่า
<laughs> ผมก็จำบ่ได้ว่าเป็นหยังดอกเอ้ไม่ได้เอามา
มาตกลงมากะงวดนี้มันก็มีศูนย์ตกลงมา แต่ว่ามันเปลี่ยนจากตัวนั้นมาเป็น8
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ก็ฟังเป็นที่เรียบร้อยลุงก็อตก็ให้มาเรียบร้อยแล้วครับสูตรหวยคำนวณแต่ว่าความฝันนั่นบ่แน่ครับอาจจะเพิ่นจะมาย้ำอีกคล้ายๆว่าเป็นพระภูมิเจ้าที่อยู่นี่แหละครับเพิ่นจะมักจะมาบอกลุงก็อตบ่ละสันกับเจอกันวันพฤหัสหน้าวันพระอยู่ศาลปู่เจกอาจจะได้ถามลุงก็อตอีกครั้งหนึ่งเนาะความฝันครับเดี๋ยวพอเที่ยงให้ทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
คืองวดวังหันย้ายฝันเพิ่นนั่นบ่ซื้อเนาะเพิ่นฝันเนี่ยเขามาเขียนใส่นี่ว่า
เขียนใส่แขนเลยบ่
83เอา
โอ้น้ำล้น
83น่ะคือสิมาออกอีกแล้วว่ะ
อ๋อ
เพิ่นก็ถืออยู่ตัวเพิ่นก็ซื้อกลับกัน
บ่
เพิ่นเว้าให้ฟังอยู่แต่ผมบ่สนใจนะ
ว่ามันออกแล้ว
เลขตัวเก่านะ
โอ้
เว้าแต่ก่อนเลขออกกันนะ
ก็เลยบ่เอา
ตัวเก่านี่ผมสิบ่ค่อยอยากซื้อนะมันเป็นจังไดดอก
แต่ว่าผมมักจะได้หันเลข83 38 38
อัน38อยู่ตัว
งวดนี้ก็คือกันนะคะไผจะเล่นก็สิคันสิเล่นตัวใดก็ต้องกลับตัวนั้นนำ
ไปแล้วต้องกลับน้ำครับท่านผู้ชมเนาะ
อ่า
ขึ้นบนแล้วก็ลงล่างน้ำเอาพอเที่ยงสิสรุปให้ฟัง
มันเลขพลิกผัน
เป็นครั้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเนาะ <coughs> สูตรหวยคำนวณของลุงก็อต
พลิกไปพลิกมา
งวดนี้เป็นประจำงวดของวันที่1พฤศจิกายนพศ2564ครับผมวิ่ง8ล่องก็คือ0เน้นๆเลยครับ8นี่จับคู่ให้ก็มี8148แล้วก็4041 0789บ่หลายครับเนาะครับผมกะขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ก็ให้ทุกท่านเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แนวทางของงวดวันที่10โอ้วันที่10ไปว่าวันที่1
เลข41นี่เป็นหยังจังพ่วงมาเลข41พี่
ครับ
เพราะว่ามื้อนั้นจอดอยู่รถเก๋งเขามาถอยส้นวางตะวะหัน
โอ้จอดอยู่บ้านเฮานี่บ่หรือจอดอยู่ตลาด
ติดเครื่องอยู่ก็อันผมก็อยู่ทั้งรถน่ะติดเครื่องอยู่แต่ว่าผู้ถอยน่ะคือสิถอยบ่เบิ่งรถก็ขวางลำอยู่เพิ่นก็ถอยมาก็มาใส่ทางข้างเอา
โอ้ย
ก็เลยแถมมา
โอ้เลยก็เลยเอา41เลขรถครับผมผู้นี่บอกกับท่านผู้ชมเลขรถเนาะ41 เอา สุดท้ายนี่พ่อเทืองก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel เนาะครับเนาะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะถูกอกถูกใจบ่หลายก็น้อยเนาะครับ สูตรหวยคำนวณของลุงก็อต คลิปนี้พ่อเทืองก็จะขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านประสบแต่ความโชคดีมั่นหมานกันสุขสุขคน คลิปนี้ไปละครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณลุงก็อตครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ให้มันหมานเด้อ หมานสุขสุขคนเด้อครับท่านผู้ชม